เฮียชอบอะไรมากที่สุด
สวัสดีครับ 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 วันนี้มี พระใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นหลวงพ่อเมียนนะครับ หลวงพ่อเมียนกัลยาโนนะครับ รุ่นขุนแผนชินบัญชรชนะมารนะครับ หลวงพ่อเมียนกัลยาโนนะครับ รุ่นขุนแผนชินบัญชรชนะมารนะครับนี่ครับ ขุนแผนชินบัญชรชนะมารนะครับ หลวงพ่อเมียนนะครับ ปี57นะครับ หลวงพ่อเมียน หลวงพ่อเมียนรุ่นขุนแผนชินบัญชรชนะมารนะครับ
ค่อยดูที่หลังได้ไหมครับ
วัดจะเนียดวนาราม2557นะครับพ่อเมียนนะครับ ครับ หลังรูปเหมือนนะครับ หลังรูปเหมือนรุ่นชินบัญชรชนะมารนะครับ นี่ครับ พระดีน่าสะสมนะครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับ ของดีน่าสะสมนะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับ ผมมีมาแบ่งประมาณสัก30องค์ได้ครับ มีมาแบ่งประมาณสัก30องค์ด้วยครับ หลวงพ่อเมียนนะครับ หลวงพ่อเมียนรุ่นชินบัญชรชนะมารนะครับ วัดจะเนียด วนาราม บุรีรัมย์ปี57นะครับ ผมแบ่งบูชาอยู่องค์ละ350นะครับ350นะครับ แบ่งบูชาอยู่องค์350นะครับ หลวงพ่อเมียนนะครับ ปี57นะครับ ครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ มีประมาณ30องค์นะครับ หลวงพ่อเมียนนะครับ ชินบัญชรชนะมารนะครับ สนใจก็ 0820786720นะครับ 0820786720นะครับ หลวงพ่อเมียนนะครับ รุ่นชินบัญชรชนะมารปี57นะครับ นี่ครับ หลังรูปเหมือนนะครับ นี่ครับ หลังรูปเหมือนนะครับ หลังรูปเหมือน หลวงพ่อเมียน รุ่นชินบัญชรปี57นะครับ ขุนแผนหลวงพ่อเมียนนะครับ วัดจะเนียดวนารามนะครับ บุรีรัมย์ปี57นะครับกำลังมาแรงนะครับ หลวงพ่อเมียนนะครับ นักสะสมไม่ควรพลาดนะครับ350นะครับ องค์ละ350บาทนะครับ องค์ละ350บาทครับ โอเคนะครับ